ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC และอาจารย์ทุกท่านชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับผม อยู่กับผมสาย........นกเขาใหญ่ คลิปนี้ EP นี้ จะพามาดูอุปกรณ์และขั้นตอนในการถ่ายทำนะครับผม ซึ่งมี FC และอาจารย์หลายๆท่านนี่ โทรมาหรือเม้นถามว่าใช้กล้องรุ่นอะไร ใช้โปรแกรมตัดต่ออะไรนะครับผม เดี๋ยว คลิปนี้ผมจะบอกรายละเอียดให้หมดเลยครับผม เริ่มกันที่ตัวกล้องเลยนะครับผม ตัวนี้เป็น Nikon P1000 นี่ครับ ซึ่งตัวนี้ ใช้ในการถ่ายที่ตัวนกเวลานกป่ากับนกต่อสู้กันนะครับผม กล้องตัวนี้ ตัวนี้ตอนที่ผมซื้อมานี่ราคา 31,900 นะครับ ซึ่งราคานี่จะขึ้นขึ้นลงลง อยู่ประมาณ 31,000 30,000 วนเวียนอยู่ประมาณนี้นะครับผม กล้องตัวนี้นะครับ ซึ่งจุดเด่นของกล้องตัวนี้ signature ของเขาเลยนะครับผม คือ เรื่องการซูมสำหรับ ถ่ายนกโดยตรงนะครับผม จุดเด่นของเขาเลย แล้วก็ระยะซูม ที่ได้ไกลถึง 3,000 เมตร จุดเด่นของเขาก็คือซูมได้ไกล ซูม จนเห็นพื้นผิวดวงจันทร์เลยครับเนี่ย จุดเด่นของกล้องตัวนี้ครับผม นี่ แล้วก็ จะมี นี่ครับแบตเตอรี่ อันนี้แถมมากับตัวเครื่องนะครับ 1 ก้อน แต่ผมมาซื้อแยกเพิ่มอีก 4 ก้อนนะครับผม ก้อนละ 750 4 ก้อนนี้ แล้วก็จะมีเมมนี่ครับ เมมตัวนี้ต้องซื้อแยก เป็นเมม 256 จิก ซึ่งเก็บ ไฟล์ภาพวิดีโอเนี่ยได้เยอะและจุก็เลยใช้เยอะครับผม จะได้ไม่ต้องเสียเวลาลบ 2,190 ครับผม เมมตัวนี้ราคา ซื้อแยกนะครับ ไม่ได้แถมมากับกล้อง แล้วก็ แบตตัวนี้ 4 ก้อนนี่ก้อนละ 750 4 ก้อน เดี๋ยวผมจะเอา ให้ดูนะครับผม นี่ครับ จุดเด่นของเขาเลยนะครับผม จุดเด่นของกล้องตัวนี้ นี่ครับ ระยะซูมที่ 3,000 มิลลิเมตรครับผม นี่ครับ กล้องตัวนี้ นี่ครับ ซึ่งผมก็จะใช้กล้องตัวเดียวกันนะครับผมนิคอน P1000 รุ่นเดียวกันครับผม นี่ครับระยะซูมเขา ซูมได้ไกลมากครับผม จุดเด่นของเขาเลยคือซูมได้ไกล ซึ่งเวลาที่ผมไปต่อนกเนี่ย สายภูเขานะครับผม ซึ่งบางพื้นที่เนี่ย บางทีเป็นป่าโล่งครับ พอเป็นป่าโล่งเนี่ยระยะเวลาที่นั่งซุ่มหรือนั่งถ่ายภาพเนี่ยบางทีมันไม่มีต้องหาที่หลบแล้วอยู่ไกลต้องใช้กล้องตัวที่ส่องได้ไกลที่สุดครับผม ระยะห่างนี่บางที หลายร้อยเมตร200 เมตรเลยก็มีครับผม แล้วแต่สภาพพื้นที่ที่นั่งให้นั่งได้เพราะว่าถ้าพื้นที่โล่งเนี่ยไม่มีที่นั่งเนี่ยแดดร้อน ต้องนั่งไกลๆก็ต้องใช้กล้องระยะไกลๆแบบนี้นะครับจุดเด่นของเขาเลยครับกล้องตัวนี้ นี่ครับ ระยะซูมได้ไกลมากครับผม จุดเด่นของเขาเลยครับที่ระยะซูมและภาพคมชัดด้วยครับผม ถ่าย 2K 4K ได้หมดนะครับผม ปลายถ่าย แล้วก็มานี้ครับ ขาตั้ง นี่ครับ ขาตั้ง ขาตั้งกับ หัวตัวนี้จะเป็น คนละชุดนะครับผม จะเป็นคนละโซนกัน นี่ครับตัวนี้ซึ่งตัวนี้สามารถถอดได้นะครับผม ซื้อแยกครับผม ขาตั้งตัวนี้นะครับผม 4,900 ครับ ส่วนตัวนี้หัวนี่เป็นหัวน้ำมัน ราคา 4,800 ครับผมตัวนี้ รวมๆแล้วก็ 9,700 ครับเฉพาะชุดนี้นะครับผมเนี่ยชุด ตัวนี้เลย เพราะว่าที่หัวตัวนี้ ต้องเป็นแบบน้ำมันเนี่ยคือเวลาที่เราแพนซ้ายแพนขวาหรือแพนขึ้นแพนลงนะครับผม จุดเด่นของไอ้หัวแพนแบบน้ำมันเนี่ยก็คือเวลาถ่ายเนี่ยเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเนี่ยมันจะ smooth กว่าถ้าเป็นแบบหัวบอลนะครับผมที่มันฟรีขยับอันนั้นขยับง่ายครับขยับง่ายแต่เวลาที่เราถ่ายเนี่ยมันจะลื่นแล้วมันจะวูบแล้วมันจะไหลเร็วครับผมมันจะ สู้แบบระบบหัวน้ำมันแบบนี้ไม่ได้ครับ smooth กว่าในการแพนหานะครับผม ทำได้ดีครับ นี่ครับหัวกับขานี่แยกส่วนซื้อแยกนะครับตัวนี้ นี่ครับ แล้วก็ นี่ครับที่ชาร์จ ตัวนี้ราคา 2,190 ครับผม ตัวนี้ซื้อแยกนะครับผม ที่ชาร์จตัวนี้ ไม่ได้แถมมากับเซ็ตกล้องนะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นเซ็ตของ ชุดนี้คือชุดที่เวลาถ่ายนกป่ากับนกต่อสู้กันนะครับผม อันนี้ชุดนี้ครับผม มาที่เซ็ตของ ไม้นะครับผม ไม้ที่ใช้ในการถ่ายเวลานกป่ากับนกต่อสู้กัน นี่ครับ ตัวนี้เลย เป็น Saramonic B-Link Pro 900 Pro นะครับผม ตัวนี้ครับ ตัวท็อปของเขาเลยครับ ระยะ ไมค์ตัวนี้ 200 เมตรครับผม ถ่ายได้ไกลมาก เพราะว่าบางทีนั่งไกลต้องไมค์ต้องไกล นั่งไกลเนี่ยต้องให้ได้ระยะที่ไกลมากเลยครับ เลยต้องใช้ตัวท็อปนี้ครับ ตัวนี้ก็ ไมค์2ตัว ตัวรับ ตัวส่งกับตัวรับเนี่ย2กับ1นะครับผม ซึ่งเวลาที่ผมถ่ายกับ นกที่กล้องเนี่ย ผมจะติดไมค์แค่ตัวเดียว อีไมค์อีกตัวหนึ่งผมจะไม่ใช้นะครับผม เพราะว่าผมไม่อยากใส่แล้วผมพูดเวลาที่นกป่ากับนกต่อสู้กัน มันจะเป็นการขัดจังหวะ เวลา ชมครับผม ก็เลยไม่จะใช้ไมค์ที่ตัวนกตัวเดียวเลยดีกว่า เดี๋ยวจะ เสียอรรถรสในการชมครับผม แล้วก็ถ้าผมติดที่ตัวผมเนี่ย บางทีเวลาที่ต่อเนี่ย คุยกับเจ้าฮาร์ดตลอด เดี๋ยวมัน มีเสียงเล็ดลอดลืมครับผม หรือว่าเวลามีงานมีโทรศัพท์สายเข้ามาอย่างเงี้ย ก็เลยเน้นใช้ตัวเดียวที่ตัวนกตัวเดียวครับผม <coughs> นี่ชุดใหม่นะครับผม 14,900 ครับผม Saramonic ตัวท็อปครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นชุด เซตสำหรับ ถ่ายเวลานกป่ากับนกต่อสู้กันครับ ชุดนี้เลยบริเวณนี้เลย <coughs> แล้วก็ มาที่เซต อีกหนึ่งตัวครับ เซตนี้จะเป็นเซตของกล้องเวลาเปิดคลิป และปิดคลิป แล้วก็ถ่ายบริเวณทั่วไปนะครับผม นี่ครับตัวนี้ครับ GoPro อันนี้เป็น GoPro 7นะครับผม ซึ่งตอนที่ผมซื้อมาเนี่ย ราคาอยู่ที่ประมาณ 6,900 ครับ ตอนนั้นซื้อมา แล้วก็จะแถมแบต แถมให้1ก้อน แล้วก็จะมีแบตพวกเนี้ย ผมซื้อมาก้อนละ 450 8 ก้อนครับผม เพราะว่าที่ต้องใช้แบตพวกนี้ เพราะว่าเวลาที่ไปต่อนกนะครับผม <coughs> ผมเนี่ยไปต่อนกน่ะ ไปทั้งวัน ตั้งเริ่มต่อนี่ก็ประมาณ6 โมงเนี่ย ยันเย็นครับผม 5 โมง 6 โมงเนี่ย เพราะฉะนั้นแบตพวกนี้ ต้องพอในการใช้ใน1วัน แบตพวกนี้ใช้เวลาในการถ่ายได้ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับผมนี่ครับทั้งแบตพวกนี้ด้วยแบตกล้องแบต GoPro เนี่ยจะอยู่ที่ชั่วโมงครึ่ง ซึ่งรวมๆแล้วโดยเฉลี่ยเนี่ยถ้าใช้เนี่ยต้องให้ได้ใช้ใน1วัน ให้ได้ครบครับผม เพราะว่าเล่นทั้งวันครับ ถ้าแบตหมดกลางทางกลางคันเนี่ยไม่ได้ครับ เดี๋ยวจะพลาด ไม่มีหมดครับ ใส่เปลี่ยนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมใน1วันนะครับนี่ครับ แบตอีก9ก้อนครับผม <coughs> แล้วก็จะมีนี่ครับ ที่จับ อีกตัวนี้นะครับนี่ครับ ที่จับของกล้องนะครับ สามารถถอดหัวเป็นขาตั้งได้นะครับเนี่ย นี่ครับ ตัวนี้เป็นขาตั้งเป็น3ขานะครับสามารถถอดออกมาเป็นแนวตั้งได้วางอย่างนี้ได้ครับผม <coughs> ซึ่งขาตั้งนี้ก็ประมาณ900ครับผมที่ผมซื้อมานะครับ แล้วก็ จะมีนี่ แท่นชาร์จตัวนี้ก็ซื้อแยกครับผม ก็ประมาณถ้าจะไม่ผิดก็ประมาณ900ครับแท่นชาร์จตัวนี้ แล้วก็ นี่ครับจะมีเมมของกล้อง GoPro ตัวนี้256นะครับผมซึ่งต้องใช้ถ่ายได้ทั้งวันและเก็บให้ได้เยอะที่สุดครับผมเพราะบางทีเนี่ยพอเวลาถ่ายเยอะแล้วยังไม่ได้ตัดต่อเนี่ย ต้องเอาเก็บไว้ในนี้ไว้ก่อนครับแล้วค่อยมาตัดต่อ <coughs> เมมตัวนี้ก็ ราคานะครับ700ครับตัวนี้ราคา700แล้วก็จะใช้อีกหนึ่งตัวก็คือ นี่ครับ ตัวนี้32จิก ซึ่งตัวนี้เป็น เมมของ SanDisk นะครับผม Samsung Extreme Pro ซึ่งเมมที่ใช้ในการถ่ายพวกกล้องพวกนี้จะมีการ ความเร็วในการเขียนและการอ่านให้ได้เร็วที่สุดครับผมเพราะจะได้ภาพที่ไม่กระตุกครับผมไฟล์จะได้ไม่มีปัญหาต้องใช้ตัวที่ดีที่สุดครับผม นี่ครับพวกเรื่องการอ่านการเขียนเนี่ยความเร็วเนี่ย ได้ใช้เลย นี่จะเป็นเซตเปิดหัวนะครับผม นี่ครับเปิดหัวปิดคลิป ซึ่งเวลาที่ <coughs> ผมไปถ่ายภาพ ที่ตัวนกกับถ่ายภาพที่กล้องพวกนี้นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ย จะเอาไฟล์เนี่ย ต่อเข้ากับ Memory Card นะครับผม แล้วไปต่อเข้ากับคอมครับ เพื่อโหลดลงโทรศัพท์ที่ผมใช้ถ่ายอยู่ตอนนี้เป็น Samsung Galaxy S20 S FE 5G นะครับผมตัวนี้ที่ผมถ่ายก็ราคา 24,900 ที่ใช้ถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับผม 24,900 ซึ่งใช้คอมเนี่ยในการไปโหลด เป็นทางผ่านนะครับผมต่อลงเอาไฟล์เนี่ยลงใส่โทรศัพท์เพราะว่าถ้าเอากล้องเนี่ยต่อเข้ากับโทรศัพท์โดยตรงเนี่ยมันจะโหลดช้าครับเสียเวลา เอาผ่านคอมแล้วคอมโหลดลงโทรศัพท์ เป็นทางผ่านเนี่ยโหลดไฟล์ได้เร็วกว่า ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ย ผมจะใช้ตัว โทรศัพท์ตัวนี้นะครับผม ตัดต่อ ในโปรแกรมของ KineMaster ครับผมซึ่งโปรแกรม KineMaster ตัวนี้เป็นของแท้นะครับผม ซึ่งของแท้กับของใช้งานทดลองใช้เนี่ยก็คือหนึ่งเลยที่เห็นเลยคือโลโก้ลายน้ำครับผมด้านขวามือจะเป็น KineMaster เลยอันนั้นคือเขา ใช้ของฟรีนะครับผมแต่ผมเนี่ยใช้ของเสียรายปีปีละ699 บาท นี่ครับแล้วหลังจากนั้นก็จะใช้ โทรศัพท์ในการตัดต่อเพราะว่าถ้าตัดต่อในโทรศัพท์เนี่ยมันจะง่ายครับ เพราะว่าจะนั่งตัดต่อที่ไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้มันจะสะดวกกว่าแต่ถ้าไปตัดในคอมเนี่ยมันต้องนั่งอยู่กับที่ตลอด ซึ่ง หลังจากนั้นนะครับ พอตัดต่อเสร็จเนี่ยจากโปรแกรม KineMaster เนี่ย แล้วก็จะมีขั้นตอนคือ เอาไฟล์ภาพเนี่ยมารวมกันนะครับผมแล้วปรับแสง ปรับสี ปรับเสียง ตัดต่อ ส่วนเกินส่วนที่มันขาดแล้วใส่ลูกเล่นเอฟเฟกต์ซึ่งเมื่อกี้ลืมบอกไปนะผม KineMaster ของแท้เนี่ย พรีเมียมเนี่ยคือจะได้พวก ดนตรีเอฟเฟกต์ไฟล์ภาพไฟล์ลูกเล่นการตัดต่อเนี่ยเวลาที่เขาอัปเดตหรืออะไรใหม่ๆเนี่ย มันจะได้ดีกว่าทดลองใช้นะครับผม มันจะสมบูรณ์กว่าและหลากหลายกว่าในการตัดต่อในการใช้ KineMaster ของแท้ นี่ครับ ซึ่งหลังจากที่เรา ตัดต่อแล้วดูรายละเอียดตัดแสงตัดสีหรือทำอะไรให้สมบูรณ์แล้วนะครับผม ก็ จะเปิด วิดีโอเนี่ย เช็คก่อน ว่าสมบูรณ์หรือยังไฟล์ภาพแสงสีเสียงเนี่ยสมบูรณ์หรือยังนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจึงเอาไฟล์มารวมกันแล้วลงเป็น วิดีโอ แล้วก็ตั้งที่ผมตั้งเนี่ยผมตั้งเป็น 2K นะครับผมให้ได้ความละเอียด ที่ 2K หลังจากนั้นถ้า รวมไฟล์เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผมก็จะมาเปิดเช็คในโทรศัพท์อีกหนึ่งรอบ ว่าหลังจากที่เขารวมไฟล์เสร็จสมบูรณ์เนี่ยไฟล์วิดีโอเนี่ย เราเปิด เช็คให้เรียบร้อยนะครับผมมีส่วนไหนส่วนเกินส่วนขาดหรืออะไรเนี่ยไม่ดีเนี่ยเราก็จะได้แก้ไขครับผม ซึ่งหลังจากที่เช็คเรียบร้อยแล้วผมก็จะเอาโทรศัพท์เนี่ยมาเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ PC นะครับผมซึ่งคอมพิวเตอร์ PC ตัวเนี้ย เป็นคอมพิวเตอร์ของ เป็นคอมพิวเตอร์ PC Gaming ของผมที่ผมใช้เล่นอยู่ เมื่อก่อนผมเล่นเกมครับผม ตัวนั้นก็ราคาประมาณ 40,000 ได้อยู่ เป็นการ์ดจอแรงแล้วก็ PC อะไรเงี้ยมันแรงครับเพราะเล่นเกม PC คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะครับผม คือแล้วก็หลังจากที่ เอาโทรศัพท์เนี่ย เชื่อมกับคอมพิวเตอร์นะครับผม แล้วผมจะบางทีเนี่ยผมจะอัปโหลดจากโทรศัพท์ แล้วก็อัปโหลดจาก คอมพิวเตอร์ PC ขึ้นไปเก็บที่ ช่องส่วนตัว อัปโหลดขึ้นช่องส่วนตัวนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นอัพลงแต่ยังไม่ได้แต่แค่ล็อกไว้ส่วนตัวนะครับ ให้เขาอัพเสร็จ แล้วหลังจากนั้นจะมาเปิดเช็คดู ว่า อัปโหลดเนี่ยไฟล์สมบูรณ์หรือเปล่า เพื่อเป็นการ เช็คขั้นตอนสุดท้ายในครั้งที่3ครับผม เช็คขั้นตอนแรกก่อนถ่ายก่อนตัดคลิปนะครับผม แล้วตัดคลิปรวมเสร็จแล้วก็มาเช็คอีกรอบ2แล้วอัพขึ้น YouTube แล้วล็อกส่วนตัวไว้ก่อนครับ ยังไม่เปิดเป็นสาธารณะ แล้วเช็คขั้นที่3ครับ ว่าไฟล์ภาพหรือขั้นตอนอะไรต่างๆเนี่ยอัพไปแล้วมีปัญหาหรือเปล่า แล้วหลังจากนั้นถ้าสมบูรณ์ผมถึงจะเปิด เป็นสาธารณะให้ได้ชมกันนะครับผม ซึ่งเวลาที่เปิดเนี่ยก็ต้องให้รอเวลาของYouTube เนี่ยประมวลผลระบบ HD ให้เรียบร้อยก่อน เพราะไม่งั้นไฟล์ยังไม่ละเอียด เราต้องให้เขาทำกระบวนการนี้ให้เสร็จสมบูรณ์ก่อนครับผม ถึงจะปล่อยให้ชมในระบบสาธารณะได้นะครับผม ซึ่ง ทั้งหมดเนี้ยเป็นขั้นตอน และอุปกรณ์ในการถ่ายทำของช่องนี้ครับผม ซึ่งถ้าถามว่า รวมๆเนี่ยหมดไปประมาณ น่าจะ140,000นะครับผม140,000เท่าที่ดูนะครับ เฉพาะตัวชุดตัวกล้องนี่ก็63,800แล้ว แล้วก็ชุด GoPro เนี่ยก็ประมาณ13,000แล้วก็รวมโทรศัพท์รวม PC เนี่ยก็ตก14,000 140,000ครับผมรวมๆแล้ว140,000ถ้าถามว่า ลงทุนเยอะขนาดนี้แล้ว มันได้กำไรได้อะไรตอบแทนคุ้มไหมบางทีก็ไม่ได้คิดว่ามันคุ้มหรอกครับผม แต่ คือถ้าทำแล้วมีความสุขก็ทำไปครับผม เพื่อให้ FC หรืออาจารย์เนี่ยได้รับชมภาพ สีเสียงอะไรเงี้ยให้มันแบบดูแล้วมันดีครับผม ทำให้มันสมบูรณ์ให้มันครบที่สุดครับนี่ครับ และนี่คือทั้งหมดนะครับผมสำหรับอุปกรณ์ ขั้นตอนในการถ่ายทำวิดีโอโปรแกรมจัดต่อทุกอย่างเอามาให้ชมในคลิปนี้ครับ จากที่ FC และอาจารย์หลาย ๆ ท่านเนี่ยโทรมาสอบถามว่าใช้อะไรบ้าง คลิปนี้เลยทำให้ดูครับผมนี่ครับ ซึ่งวันนี้ฝนตกครับ อากาศไม่ดีก็เลย ไม่ได้ไปต่อนก เดี๋ยวยังไง คลิปนี้ EP นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่ EP หน้าครับผม สวัสดีครับ